ที่รักเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้นะ กินข้าวเสร็จแล้วอ่ะก็ต้องกินยาจะได้หายเร็วๆเนาะ รอแป๊บนึงนะ ที่รักน้ำ ที่รัก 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 ที่รักก็ตื่นสิคะ ที่รัก
หรือว่าฉันจะเป็นดวงกินผัว อย่างที่หมอดูเขาทักจริงๆ นี่คนที่สามแล้วนะที่ทิ้งฉันไป
เอ้ย เราก็คบกันมาปีกว่าแล้วนะ ผมว่ามันคงถึงเวลาสักทีแล้วล่ะ
หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ก็ทำให้ฉันมีกำแพงในใจ และกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนที่เข้ามา
แต่งงานกับผมนะ นะเอ้ย
ฉันคิดอยู่นาน แต่สุดท้าย ฉันก็บอกกับตัวเองว่าควรจะเปิดโอกาสให้ตัวเองอีกครั้ง
ตกลงค่ะ พี่ตา
และแล้วมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม เขาจากฉันไปโดยที่ไม่มีสาเหตุอีกแล้ว
พี่ตา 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 ฮัลโหลค่ะ คือแฟนฉันเป็นลมอะค่ะฉันต้องการรถพยาบาลด่วนเลยค่ะ ค่ะค่ะ พี่ต่อ พี่ต่อ พี่ต่อคะ ตื่นสิพี่ พี่ต่อ พี่ต่อ ตื่นสิพี่
ฉันได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับผู้ชายที่อายุน้อยกว่าฉัน เพื่อที่จะแก้เคล็ดกับคำทำนายของหมอดู และดูเหมือนว่าครั้งนี้เราจะไปกันได้ดีแต่สุดท้าย ก็ดันมาเกิดเหตุการณ์ขึ้น
ที่รัก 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 ที่รักตื่นสิ ที่รักตื่นสิคะ
ความรักครั้งนี้ ฉันหวังแค่ว่ามันจะเป็นรักแท้ที่สวรรค์เห็นใจฉันบ้าง แต่สุดท้ายก็จบลงเหมือนเดิม
ไหน เอยว่า เราหยุดความสัมพันธ์นี้ไว้ดีกว่าค่ะ คนดีๆแบบพี่ไม่เหมาะกับเอยหรอกค่ะ
ทำไมล่ะเอ่ย มีอะไรหรือเปล่า คุณบอกผมตรงๆได้นะ
พี่เคยได้ยินเรื่อง ดวงกินผัวไหมคะ สามีก่อนหน้านี้ของเอย อยู่กับเอยได้ไม่นานก็ต้องจากเอยไปหมด เอยไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับคนดีๆแบบพี่อ่ะ
ดวงกินผัวอะไรล่ะ ผมไม่เห็นเคยได้ยินเลย นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว ผมว่า เราอย่าไปงมงายเรื่องพวกนี้ดีกว่านะ คุณเชื่อใจผมนะเอ้ย ผมจะพิสูจน์ให้คุณเห็นเอง เชื่อใจผมนะ ผมสัญญาว่า ผมจะทำให้คุณเห็นว่า เรื่องพวกนั้นนะมันเป็นเรื่องงมงาย
ก็ได้ค่ะ
เอ้ยคุณเห็นไหม ดวงกินผัวที่คุณบอกอ่ะไม่เห็นจะมีเลย ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของเรา แค่เราใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทแค่เนี้ย เราก็สามารถอยู่อย่างมีความสุขได้แล้วนะ นี่ก็ผ่านมาตั้ง3 ปีแล้ว แถมเรากำลังจะมีเจ้าตัวน้อยอีกด้วย เอ้ย ผมต้องขอบคุณคุณมากเลยนะ ที่วันนั้น คุณเลือกที่จะเชื่อใจผมอะ
เอยก็ต้องขอบคุณพี่มากเหมือนกันนะ ที่ทำให้เอยผ่านเรื่องพวกนั้นมาได้อะ ตอนนี้เอยก็รู้แล้วแหละว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นกับการกระทำของเราเท่านั้นแหละ